สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต มาถึงแอป of the Week นะครับประจำสัปดาห์นี้จริงๆแล้วแอปนี้เป็นแอปเกมที่โด่งดังมาสักพักหนึ่ง
ฮะ
นะครับแต่ว่าจะบอกว่าเราไม่เอามาแนะนำก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นแอป of the Week จริงๆนะครับแล้วก็ผมเล่นแล้วก็ติดแล้วก็อยากให้หลายๆคนเนี่ยได้ติดเกมนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Steppy Pants นะครับหลายๆคนเนี่ยไปเล่นอยู่บนนี้แล้ว แล้วก็มันติดงอมแงมจริงๆนะครับเป็นเกมเล่นฟรีเล่นง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้
ถูกต้องครับ
skill อะไรเยอะแยะเล่นแล้วติด เป็นเกมที่เราจะต้องเดินข้าม เส้นนะครับคือเวลาเราเดินเนี่ยก็คือใช้นิ้วเนี่ยในการแตะลงไปบนหน้าจอนะครับ
ใช่ครับ
แตะค้างนานเท่าไหร่มันก็จะก้าวขายาวเท่านั้นนะครับแต่นานมากก็ไม่ได้ก็ก็จะขาฉีกก่อนก็จะแพ้เหมือนกัน
ใช่ฮะ
นะครับก็บนถนนมันก็จะมีบล็อกของมันอยู่
ถูกต้องครับ
บล็อกใหญ่บล็อกบล็อกสั้นบล็อกยาวบ้างนะครับเราจะต้องแตะความยาวของก้าวขาเนี่ยหรือว่าความยาวของการแตะลงไปบนหน้าจอเนี่ยให้สัมพันธ์กับการเดินไปแต่ละบล็อก
คือเราต้องประเมินดีๆครับว่าจะก้าวให้ข้ามกี่เส้นดีคือบางเส้นมันใกล้ๆมากเอ๊ะโดดข้ามที่สองเส้นเลยไหมอ่า
อ่า อ่าก็ทำได้เหมือนกันหรือบางทีมันก็จะมีของให้เก็บ
ครับ อ่ะฮะ
มีเส้นที่เป็นระเบิด ที เอ็น ที ก็จะต้องข้ามไปเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ข้ามถนนด้วยเลยครับปอกแป๊กปอกแป๊กอะไรก็ว่ากันไป
มันก็จะดูเหมือนเหมือนง่าย
ฮะ
แต่ยาก
เล่นจริงเล่นจริงยากแต่ติดนะฮะติดมาก
นะครับ ท้าทายเหมือนกันแบบเอ้ยมันง่ายๆแค่นี้เองทำไมถึงเล่นไม่ผ่านก็จะเล่นซ้ำอยู่นั่นนะครับแล้วเป็นเกมที่มันจะถูกเล่นซ้ำได้ง่ายมากเพราะมันโหลดเร็ว
ครับ
พอแพ้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เราเริ่มใหม่ตรงนั้นเลยนะครับเพื่อจะเล่นต่อนะครับเราก็จะติดงอมแงมมากวางไม่ได้สักที
แล้วก็ที่ฮิตมากๆผมว่าหลายๆคนเองจะเริ่มเห็นคือว่าเกมเนี้ยพอตอนตายปุ๊บเนี่ยมันให้เราแชร์เป็น จิฟ
เป็น อา
อ่ะให้ไปขึ้นบน Facebook ได้นะครับแล้วก็โชว์เพื่อนๆว่าฉันตายตอนก้าวที่สองร้อย
อ่า
สู้ไหม
อะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนก็จะเอามาแชร์ร่วมกันซึ่งก็เป็นไอเดียดีนะครับสามารถแชร์มาเป็นรูปแอนิเมชันได้ด้วยเหรียญที่เก็บในเกมสามารถเอามาซื้อเอามาแต่งตัวแต่งตัวให้เรานะครับเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนชุดอะไรก็ได้นะครับก็ไปโหลดกันดูนะครับเกมนี้เล่นได้ฟรีโหลดได้ฟรีนะครับมีอยู่บนทุกแพลตฟอร์มแล้วก็ติดงอมแงมกันได้แบบง่ายๆนะครับอยากให้ลองเล่นกันดูชื่อ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ครับ ใช่
Steppy Pants ครับ
ครับ
นี่คือแอป Focus และนี่คือรายการ DigiLife ของวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้ผ่านทางโซเชียลมีเดียครับทาง Twitter แอท ดิจิไลฟ์ ที วี นะครับรวมถึงไปกดไลค์ใน Facebook นะครับที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
ดูรายการย้อนหลังครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี แล้วก็เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันแบบนี้นะครับทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation Tv สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ